เคล็ดลับความสำเร็จของการตลาดของบริษัท PMK หมอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะที่จะทำให้บริษัทของเราเนี่ยจะก้าวไปอย่างไรให้สำเร็จช่วยให้สมาชิกของเรา หรือตัวแทนของเรา แต่จริงๆแล้วหมอว่ามันจะต้องเริ่มต้นที่ผู้นำก่อนนะคะต้องมาอบรมให้รู้จักสินค้าทุกตัวให้รู้คุณสมบัติและที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยนะคะก็คือผู้ที่เป็นสมาชิกของเรานี่ควรจะบริโภคสินค้ากินหรือใช้ของเราถ้ามันไม่ทุกตัวก็ไม่เป็นไรค่ะแต่เอาตัวที่เด่นๆอย่างเช่นว่ากาแฟนะเราจะไปนำเสนอกาแฟเราต้องกินกาแฟก่อนให้รู้รสรู้ชาติของเขารู้คุณสมบัติของเขากินแล้วเป็นอย่างไรนี่แหละค่ะคือเริ่มต้นจากตรงนี้อย่างสมมติว่ากระสายเส้นอย่างนี้นะคะถ้าเราไม่ปวดไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเราก็สามารถที่จะมาเรียนรู้มาศึกษาที่บริษัทหมอเองนี่แหละจะเป็นผู้อบรมให้ทุกท่านเองนะคะอยากจะให้ทุกท่านตั้งใจตรงนี้ก่อนแต่ที่สำคัญนะคะสำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะคะก็คือผู้นำต้องมารู้มาเห็นมาอบรมก่อนรู้คุณสมบัติของอาหารเสริมหรือกาแฟเนี่ยแต่ละตัวคือบางตัวเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะกินได้หรือว่าใช้ได้ท่านก็มารู้คุณสมบัติของเขารู้ส่วนประกอบของเขาแต่อันไหนที่มนุษย์ธรรมดาของเรานี่ทานได้อย่างเช่นกาแฟของเรานี่อร่อยนะคะเรามีกาแฟของเราเราไม่ควรไปซื้อกาแฟของเจ้าอื่นมาดื่มมากินนะคะ เราต้องใช้ของเรากินของเราเพื่อที่จะให้รู้ประโยชน์จริงๆถ้าเป็นคนขายบริษัท PMK ก็ต้องกินของ PMK กระสายเส้นอย่างนี้นะคะสินค้าของเราดีจริงๆก็อยากจะให้สนับสนุนนำไปบอกต่อให้กับผู้บริโภคได้รับรู้คุณประโยชน์กระสายเส้นของเราเนี่ยดียังไงว่ามันดีจริงๆบริษัทเรามีผลิตภัณฑ์มากมายที่จะทำการตลาดได้แล้วทำให้ท่านรวยได้ ให้ท่านโฟกัสว่าทำวันนี้ขายวันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้ดีที่สุดให้รู้คุณภาพของเขาก่อนเขาดีอย่างไรเขาให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายเรามีส่วนประกอบอะไรบ้างอย่างนี้นะคะตัวนี้สำคัญมากเลยถ้าจะเป็นคนขายเนี่ยเราต้องกินต้องใช้ของเราเป็นไปได้ในทุกตัวเลยนะคะเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยไม่เป็นอะไรก็ทานได้อยู่แล้วนะคะมันก็เหมือนพืชผักผลไม้ธรรมดาเนี่ย ไม่ได้มีอันตรายอะไร แต่ที่หมอว่าการตลาดที่จะทำให้ได้ง่ายที่สุด และทุกคนบริโภคทุกคนดื่มทุกคนกินนั้นก็คือ กาแฟกับกระสายเส้นหมอเน้นตัวนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้2ตัวเนี่ยให้แตกฉานเลยโดยเฉพาะผู้นำนะคะ ผู้นำเมื่อท่านมีตัวแทนที่ต่อจากท่านท่านก็แนะนำให้เขามาเรียนมาศึกษามาที่บริษัทมาคุยกับหมอให้ได้รู้สินค้าแต่ละตัวที่เขาจะทำเงินให้กับตัวเองเข้ามาอบรมโดยเฉพาะผู้นำนะคะเมื่อเราแกร่งแล้วรู้คุณสมบัติเป็นผู้นำที่ดีเราก็จะได้มอบความรู้มอบอาวุธนี้ให้กับหุ้นส่วนของเราหรือตัวแทนของเราต่อไป อย่าลืมนะคะ อาวุธที่ดีที่สุดนั้นก็คือ ซื้อกินซื้อใช้ให้รู้ด้วยตัวเองก่อน แล้วนำไปเสนอผู้บริโภคของเรา ผู้มุ่งหวังของเรา หรือลูกค้าของเรานะคะ ญาติพี่น้องก็ได้ การตลาดของเรานี่ง่ายมากเลย สินค้าก็มากมายที่สามารถจะนำไปทำการตลาด หมอทำเอาไว้ประมาณไม่ต่ำกว่า 50 ขนานนะคะ ส่วนลูกค้ามีอาการอะไร เราสามารถที่จะดูแลเขาได้ทุกอาการเลย ตลาดของเราเนี่ยกว้างมากค่ะ มีสินค้าหลายอย่างที่จะทำตลาด แล้วก็ทำรายได้ให้กับตัวเอง ถ้าตั้งใจจริงๆนะคะ สามารถทำเป็นอาชีพหลักได้เลย เดือนเป็นแสนก็ได้ หมอทำมาแล้ว เริ่มต้นจากศูนย์ บริษัท PMK ดียังไงรู้ไหมคะ ก้าวเข้าบริษัทครั้งแรก ท่านสมัครเป็นสมาชิก ไม่ต้องจ่ายค่าสมัคร ไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องส่งสินค้าเอง หรือส่งสินค้าฟรีทุกรายการ รายได้เรียลไทม์ท่านมีรายได้เข้าวันนี้ สามารถเบิกรายได้วันนี้ได้เลยนะคะ ดีขนาดนี้ไม่มีหรอกค่ะ ที่มีบริษัทไหนที่อำนวยความสะดวกให้ขนาดนี้ไม่มีหรอกค่ะ รู้แผนการตลาด แล้วได้รู้ในการตลาดตัวแทนอิสระ การตลาดแบบเครือข่ายก็คือการที่ตัวแทนอิสระรับรองและขายสินค้านะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะแนะนำตัวแทนคนอื่นๆ ให้เข้ามาเป็นเครือข่ายของเราได้นะคะ การตลาดแบบเครือข่ายนี้ก็คือเป็นการประกอบการทำงานแบบการตลาดหลายระดับนะคะ ก็คือที่รู้จักกันในชื่อการตลาดแบบบอกต่อ แต่ของเราไม่ได้เน้นการขายนะคะ แต่เราเน้นการบอกต่อ วิธีการนี้นะคะก็คือจะให้ตัวแทนรับรายได้จากยอดขายของตัวเองนะคะ แล้วก็ส่วนแบ่งยอดขายจากสมาชิกท่านอื่นด้วยนะคะ สมาชิกในทีมของเราเนี่ยนะคะ วิธีที่จะทำให้ประสบความสำเร็จเคล็ดลับและก็กลยุทธ์นะคะ ก็คือความสำเร็จในการทำการตลาดแบบเครือข่าย ก็คือการตลาดเครือข่ายในโอกาสทางธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จ โดยกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพและก็ความพยายามอย่างต่อเนื่องนั้น ศักยภาพทั้งหมดของการตลาดเครือข่ายนั้นนะคะ ต้องปลดล็อกให้ได้ ก็มาจากการเรียนรู้และฝึกฝนกลยุทธ์ทางการตลาดเครือข่ายไปพร้อมๆกันนะคะ ก็คือการตลาดเครือข่ายที่พิสูจน์แล้วนะคะว่าจะนำทุกคนไปสู่ความสำเร็จในการทำธุรกิจบริษัท PMK ก็คือเป็นการตลาดแบบเครือข่าย แต่เราไม่แนะนำให้เป็นการตลาดแบบออกไปขาย แต่เป็นการตลาดแบบแนะนำเพื่อนต่อเพื่อน แนะนำผู้บริโภคสินค้า แล้วก็บอกต่อ เราต้องมีองค์ประกอบในการใช้วิธีการฝึกอบรม แล้วก็ประสบการณ์สิ่งที่เราได้เรียนรู้มา เนื่องจากบริษัท PMK ของเราซึ่งเป็นตลาดเครือข่ายเหมือนกันนี้นะคะ จึงเป็นหน้าที่ของบริษัทที่จะต้องให้คำแนะนำกลยุทธ์ในการฝึกอบรม เพื่อให้ความรู้แก่ผู้จัดจำหน่ายของเรานะคะหมอก็อยากจะให้ทุกท่านที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยเข้ามาอบรมนะคะแล้วพวกเราก็จะจำเป็นต้องนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไป นะคะประยุกต์ใช้และก็ได้รับประสบการณ์ เราจะได้รู้ว่าทางสู่ความสำเร็จนั้นเราจะต้องทำอย่างไร แต่เราต้องปฏิบัติตามขั้นตอน PMK ของเราการตลาดเครือข่าย สามารถนำระบบอัตโนมัติมาใช้ในการฝึกอบรม โดยการผสมผสานการฝึกอบรมที่จำเป็น แพลตฟอร์มการเรียนรู้ ซึ่งเป็นหนึ่งอยู่ในมือถือของเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะให้ทุกท่านเข้ามาเรียน การทำธุรกิจ PMK บนมือถือ การทำธุรกิจการทำงานบนมือถือ เข้าเว็บไซต์ของเรา จริงๆแล้วตลาดของเรานี่ก็คล้ายๆ Shopee Lazada อะไรพวกนี้นะคะ เราอยากให้ทุกท่านใช้มือถือเป็น ก็อยากให้เข้ามาเรียนรู้ทั้งสองอย่างเลย ไปพร้อมๆกัน เรียนรู้การใช้มือถือ เพื่อทำธุรกิจ PMK และเรียนรู้การตลาดของ PMK เรียนรู้คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ของ PMK นะคะ การตลาดเครือข่ายนี้หรือว่าการตลาดของบริษัท PMK ของเรานี้ก็จะช่วยให้ผู้จัดจำหน่ายสามารถเรียนรู้ได้ และก็ช่วยให้ตัวแทนทุกท่านนะคะสามารถติดตามความคืบหน้าได้นะคะ เราอยากให้เข้ามาอบรมท่านเลยนะคะเข้ามาในบริษัทนะคะอบรมเรื่องผลิตภัณฑ์แต่ละตัว อบรมเรื่องรายได้ อบรมเรื่องแผนการตลาดอย่างเงี้ยนะคะ หากเราต้องการเข้าใจกลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆเราต้องเข้ามาก่อนนะคะควรมีความเข้าใจที่ดี บริษัทขายตรงหรือว่า MLM หรือว่าเครือข่ายอะไรพวกนี้ก็จะออกมาในแนวคล้ายๆกันนะคะหมอแนะนำให้ฝึกอบรมข้อมูลก่อนนะคะที่จะเข้ามาร่วมงาน หมออยากจะให้ทุกท่านที่เป็นผู้นำนี้เข้ามาอบรมก่อน ก่อนที่จะนำผลิตภัณฑ์ หรือว่านำสินค้า หรือว่านำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปบอกต่อกับตัวแทนของเรา แผนการตลาดหรือว่านำผลิตภัณฑ์ของ PMK ออกไปบอกต่อกับผู้บริโภคของเรา หรือว่าผู้ที่จะเป็นตัวแทนของเราเนี่ยนะคะให้ได้เข้าใจเครื่องมือหาลูกค้าที่เหมาะสม หรือว่าจะหาตัวแทนที่เป็นตัวแทนที่ช่วยเราได้จริงๆ มีความตั้งใจจริงๆ ให้พวกเราเนี่ยที่เป็นผู้นำสร้างสมาชิกก่อน แล้วก็ให้สมาชิกนั้นไปสร้างฐานลูกค้าที่ดี ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งเราและตัวแทนของเราด้วยนะคะ การสร้างรายได้นี้นะคะถือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของผู้จำหน่าย มีแผนการจ่ายแบบเรียลไทม์ถือว่าหลายบริษัทจะไม่เหมือนของเรา สะดวกสบาย ไม่ต้องรักษายอด ไม่ต้องมีค่าส่ง ไม่ต้องมีค่าสมัคร อย่างเงี้ยเราก็ถือว่าเป็นจุดได้เปรียบกว่าหลายบริษัททำให้ทุกคนอยากจะเข้ามาทำงานกับบริษัท PMK ของเรา ถือว่าเป็นจุดเด่นของเราเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้คนตัดสินใจที่จะมาทำธุรกิจกับบริษัท PMK ง่ายขึ้นด้วยนะคะ การทำธุรกิจแบบนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่ทุกคนเมื่อรู้แผน รู้แนวทาง รู้จักผลิตภัณฑ์ มันจะทำให้เรา happy เสนอสินค้า เสนอแผนการตลาด เสนอให้กับตัวแทนของเราได้อย่างสง่างาม ด้วยความมั่นใจ หรือว่าทำอย่างไรให้ผู้บริโภคของเราเนี่ยเชื่อในผลิตภัณฑ์ของเรา หมอแนะนำว่าผู้ที่เป็นผู้นำหรือว่าผู้ที่จะเอาสินค้าไปขายเนี่ยอยากจะให้ทุกคนรับประทานหรือกินใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็ตัวไหนที่เราไม่สามารถที่จะมาลองกินลองใช้ได้ อย่างเช่น สมุนไพรดูแลอาการบางอาการนะคะ อันนั้นหมอจะให้ความรู้ให้กับทุกคนเลยนะคะว่าวิธีการใช้ยังไงนะคะแล้วก็ถ้าเราไปเจอลูกค้าหรือว่าไปเจอผู้บริโภคของเราแบบยังไม่ทันตั้งตัวนะคะเราก็จะได้อธิบายถูกแนะนำได้แล้วเราก็จะขายได้นะคะบางทีสมาชิกของเราตัวแทนของเราไม่รู้เราเป็นผู้นำเนี่ยเราควรจะรู้นะคะการทำธุรกิจให้ประสบผลสำเร็จนั้นมีเทคนิคและก็กลยุทธ์ที่ควรทำความเข้าใจและก็นำไปปรับใช้ซึ่งประกอบด้วยหลายส่วนอย่างเช่นการสร้างเครือข่ายการขายการบอกต่อการฝึกอบรมแล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าแล้วก็ทีมงานของเราด้วยนะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะโดยเฉพาะผู้นำนะคะหรือว่าผู้ที่มาก่อนที่เราจะไปนำเสนอให้กับตัวแทนของเราคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของเรานะคะความรู้เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ PMK ของเรานะคะตอนที่1ถือว่าตอนที่1ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าหมอเพิ่งจะมาคุยกับทุกๆท่านที่เป็นสมาชิกของเราเป็นครั้งแรกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ